สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูตู้อบมินินะคะคุณผู้ชมคะหรือตู้อบปิกนิกนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ผล 100% เลยค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นไอเดียแฟนหนูเองนะเพราะว่าพื้นที่ของหนูมันน้อยนะคะคุณผู้ชมก็เลยเอามาไว้ข้างหลังค่ะก็ อันนี้ก็เหมือนที่คลิปก่อนๆนั้นนะคะคุณผู้ชมมาดูกันว่า มันเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมมาดูค่ะ นี่เลยนะคะคุณผู้ชมขาดูดิ อันนี้ก็จะคล้ายๆอันที่อยู่ข้างนอกที่ว่าหนูลงคลิปก่อนนู้นนะคะคุณผู้ชมทำเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะใช้กระมังนะคะข้างล่างเป็นกระมังแล้วก็ใช้เหล็ก ลวดดัดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้แบบนี้ได้ผลเกินคาดค่ะคุณผู้ชมนี่ไออันนึงก็ใส่ 2-3 ต้นก็ได้ค่ะเนี่ย แฟนหนูเขาทำไว้เยอะมันได้ผลจริงๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าหนูมีพื้นที่น้อยถ้าเราใช้เป็นตู้อบขนาดใหญ่อย่างเงี้ยมันเปลืองพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ มันเล็กกว่านะแต่ว่ามันได้ผลเกินคาดนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวหนูจะเปิดให้ดูข้างในนะว่าเขาสวยขนาดไหนคุณผู้ชมดูดิ อย่างนี้ก็ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 อันนะคะคุณผู้ชม10 อันนี้ก็ใส่ได้ประมาณ เกือบ20ต้นนะคะคุณผู้ชมนี่แฝนอย่างนี้ก็มีนะ นี่เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นแสงแดดนะคะคุณผู้ชมแสงแดดมันส่องเข้ามาได้คุณผู้ชมค่ะแฟนหนูก็เลยทำเป็นแฝนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นปะ เป็นแฝนแบบนี้ก็เอาน้ำใส่ข้างในนะคะเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แล้วมันได้ผลเกินคาดจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ เมื่อก่อนนี้ก็คิดเยอะนะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงจะมีตู้อบเหมือนเขาบ้างทีนี้หนูก็มีนะตู้อบขนาดใหญ่แต่ว่าสีมันจะไม่กัดเหมือนอันนี้นะอันนี้สีมันกัดมากกว่านะคะคุณผู้ชมดูแต่ละต้นดิ สีมันจะกัดมากกว่านะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ผลเกินคาดจริงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วไม่ต้องกลัวด้วยค่ะว่าเอ๊ะเราจะต้องรดน้ำมันไหมหรืออะไรไหมนี่ 2-3 เดือนไม่ต้องรดเลยก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ดูดิ มันง่ายสำหรับมือใหม่นะคนไหนเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยคือคุณปลูกเสร็จคุณเอาใส่กระมังแล้วก็ทำแบบนี้แล้วเอาน้ำใส่ในกระมังหน่อย 3-4 เดือนไม่เปิดเลยก็ได้นะไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแมลงหรือหนอนเพี้ยอะไรจะลงไม่ต้องค่ะคุณผู้ชม ดูดิหนูว่ามันดีมากเลยนะไอเดียตัวนี้นะมันดีมากอันเนี้ยสองเดือนกว่าจะ3 เดือนแล้วนะหนูไม่เคยที่จะเปิดเขาดูเลยนะก็จะอยู่อย่างเงี้ยโดนฝนโดนแดดโดนอะไรได้ปกติค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ไม่ต้องห่วงเขาจะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะฝนตกจะโดนเขาไหมแดดจะแรงเขาไหมไม่ค่ะคุณผู้ชม นี่ง่ายๆเลยไอเดียเนี้ยหนูขอแนะนำเลยนะคะคนไหนที่ว่า คนไหนที่ว่าเอ๊ะกลัวบอนไม่โตหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวค่ะคุณผู้ชมสูตรนี้โตแน่นอนแล้วก็สวยด้วยนะ นี่ สูตรนี้โตแน่นอนแล้วก็สวยด้วยดูดิแต่ละอันนี่สวยจริง confirm เลย นี่สวยจริง confirm เลยดูดิแดงแจ้ เลยหนูชอบมากเลยเนี่ยทำแบบนี้ได้เลยนะคะทำแบบนี้ได้เลยนี่ไม่ต้องห่วงเลย 2-3 เดือนหรือครึ่งปีก็ยังอยู่ได้เลย นี่ทำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแนะนำเลยนะแล้วก็ลงทุนไม่เยอะด้วยเนี่ยไม่ถึง100ด้วยนะลงทุนกระมังก็แค่20เองแล้วก็ถุงแล้วก็ลวด เนี่ยถ้าเราไม่ใส่ลวดนะเรา ก็ได้ค่ะถ้าไม่ใส่ลวดก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ไม่ใส่ลวดเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เนี่ย อันนี้ก็ไม่ใส่ลวดเหมือนกันก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะง่ายๆนี่อันนี้ก็ไม่มีลวดเหมือนกันนี่ ดูดิง่ายๆ เดี๋ยวหนูจะเปิดให้ดูนะคะว่าข้างในเขาสวยขนาดไหนนะ หนูเอาไว้เยอะอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวหนูจะเปิดให้ดูว่าเขาสวยขนาดไหนนี่นะคะคุณผู้ชมคะนี่หนูเปิดให้ดูนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชม นี่ ตู้อบนิมิหรือตู้อบ ปิกนิกนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะดูดิ อันนี้สวยมากเนาะดูดิตอนนั้นนะที่หนูเคยอัปเดตไปนานแล้วนะคะคุณผู้ชมหลายเดือนแล้วนะตอนนี้หนูเอามาทำไว้อย่างนี้นี่เขาได้ผลเกินคาดค่ะคุณผู้ชมอันนี้เศรษฐีพันล้าน นี่เขาป้ายด้วยเขาด่างด้วยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูสวยมากดูดิ อันนี้เศรษฐีพันล้านด่างนะคะนี่ ด่างหรือป้ายนั่นเองนะดูดิ สวยเนาะสวยมากดูก้านกระดกจะเป็นสีแดงเลยเขาบอกว่าถ้าก้านกระดกเป็นสีแดงแบบนี้ราคามันก็จะสูงมากนะคะคุณผู้ชมตอนนั้นหนูซื้อมาต้นนิดเดียวเองก็เยอะอยู่นะ นี่สวยมากดูดิ สวยจริงๆอันนี้เขาราคาสูงนะคะหนูก็เลยจะเอาไว้ต้นเดียวเลยดูสีสันของเขานะคะคุณผู้ชมดู สวยมากๆเลย นี่ถ้าเราทำแบบนี้เราไม่ต้องกลัวเลยนะคะคุณผู้ชมว่าจะกลัว หนอนมากัดหรือเพี้ยจะลงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยทำแบบนี้แล้วอยู่ได้เป็น 3-4 เดือนนู่นค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะเนี่ยหายห่วงเลยไปไหนได้เลย แล้วก็มาอันนี้เจ้าพญานาหมื่นนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็สวยค่ะดูดิกัดสีของเขาสวยเลยเนี่ยแทงหลอดอีกหลอดหนึ่งแล้วดู สวยเนาะอันนี้เจ้าพญานาหมื่นอันนี้หนูก็จะขังเดี่ยวไว้อีกคือที่เอาไว้เนี่ยคือบอนสวยอะนะบอนสวยระดับ มีชื่อนะหนูก็เลยเอาไว้ต่างหากอันนี้เอาไว้หลังบ้านนะกลัวมันหาย เพราะว่าเป็นบอนที่สวยอะเนาะ นี่ก็เหมือนกันค่ะทำง่ายๆเหมือนกันทำแบบนี้เลย แล้วมาดูต่อต้นนี้อีกต้นหนึ่งดู อันนี้นายจันหนวดเขี้ยวดูดินายจันหนวดเขี้ยวที่ว่าตอนนั้นที่ว่าหนูขายต้นหนึ่งนะหนูมีสองต้นหนูแบ่งขายต้นหนึ่งนะพอเขาโตมาเต็มที่เขาจะสวยแบบนี้เลยนะนายจันหนวดเขี้ยว นี่แบบนี้เลย สวยจริงๆนะ สวยจริงๆแล้วใบเขาจะมันแคบเลยนะเนี่ย ใบเขาจะมันเหมือนเราเอาน้ำมันมาทาเลยแล้วขอบเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะนายจันหนวดเขี้ยวอันนี้เป็นบอนเก่าบอนแก่อีกต้นหนึ่งเลยนะคะที่ว่าควรสะสมมากๆเลยนายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยนะและเป็นบอนหายากแล้วก็ราคาสูงนะคะคุณผู้ชม ตามตลาดทั่วไปจะไม่ค่อยมีจะมีเฉพาะคนที่อนุรักษ์บอนเก่าแบบนี้อันนี้เป็นบอนในประวัติศาสตร์นะคะนายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยเป็นบอนที่อยู่ในตำนานอยู่ในประวัติศาสตร์เหมือนกัน นี่สวยเนาะดูดิ สวยมาก ก้านกระดูกเขาก็ชัดเจนค่ะคุณผู้ชมดูดิ สวยมากๆสวยไม่มีที่ติเลยอันนี้นายจันหนวดเขี้ยวอันไหนสวยๆก็จะเอาขังเดี่ยวไว้แบบนี้นะคะ นี่แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้ขอบอกว่าโอ้ยงามอีหลีค่ะ งามอีหลีโคตรงามเนาะ <laughs> ดู อันนี้เป็นลูกไม้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะคือคำว่าลูกไม้เนี่ยเขาใช้เมล็ดบอนสีเพาะนะคะคุณผู้ชมก็เลยออกมาเป็นแบบนี้อันนี้สวยมากดูดิ สีเขากัดได้แบบสวยงามมากๆเลยนะอันนี้ลูกไม้แม่เขาเป็นบางแก้วนะคะเป็นแม่เขาเป็นธาตุบางแก้ว พอเขาได้เมล็ดมาเขาเลยมาเพาะพอมาเพาะก็ได้เป็นต้นตัวนี้นะอันนี้หนูซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะตอนนี้มันสวยมากหนูก็เลยไม่ขายหนูจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์สวย <laughs> แล้วมาดูอันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็น อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ หนูนึกชื่อก่อนนะต้นนี้ อันนี้น่าจะใช่เพชรมณฑลนะถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่เพชรมณฑลนะต้นนี้หนูได้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆไอ้ป้ายเขาไม่รู้ไปไหนนี่น่าจะใช่เพชรมณฑลถ้าจำไม่ผิดเนาะ เนี่ยดูดิสวยมากดูดิสวยจริงๆเลย <laughs> สวยขนาดนี้ก็เอาไว้หลังบ้านนะกลัวเขาลักเพราะตอนนี้ขโมยเยอะมากค่ะขโมยเขาลักบอนสีเยอะมากดูดิ สวยจริงๆเนาะ สวยมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีของเราทำ ตู้มินิ เล็กๆหรือตู้อบปิกนิกนั่นเองนะคะ ข้อดีของเขาก็คือ เวลาเราเอาบอนสีมาใส่แบบนี้นะเขาจะไม่ทิ้งใบนะคะคือเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเลยเขาจะไม่ค่อยทิ้งใบแล้วสีเขาจะกัดสวยแล้วก็ใบเขาจะแข็งแรงแล้วใบจะใหญ่และจะไม่ค่อยทิ้งใบนะแต่ถ้าเราเลี้ยงตามธรรมชาติอย่างเงี้ยมันจะทิ้งใบบ่อยนะคะอย่างมากก็จะเหลือใบสองใบให้เราได้เห็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำแบบนี้นะจะไม่ค่อยทิ้งใบค่ะเนี่ยความสวยของเขาก็จะอยู่แบบนี้เลยเห็นไหม ใบเยอะแล้วก็กัดสีสวยแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ข้อดีของเขานี่แหละ ดีมากๆเลย <laughs> ดูอันนี้ยิ่งสวยไปใหญ่เลยอันนี้เขามีชื่อว่า นางสุชาดานะคะที่ว่า นางเป็นสามัญชนแล้วที่ถวายข้าวทิพย์แด่พระพุทธเจ้านะคะคุณผู้ชมอันนี้น่าจะใช่เนาะนางสุชาดาสวยมากอันนี้มันเป็นบอนในประวัติศาสตร์อีกต้นหนึ่งนะที่ควรสะสมนะคะคุณผู้ชมคือเล่นบอนเนี่ยนะเราต้องเล่นบอนที่แบบ มันมีประวัตินะหนูว่าพอเรามีอยู่แล้วเนี่ยพอเรามองปุ๊บเราจะมีความภูมิใจว่าอ๋อเขามีชื่ออยู่ในพุทธประวัติอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมดูดิ นี่กำลังแทงยอดอีกยอดหนึ่งแล้วดู สวยอะนางสุชาดานะคะสวยเนาะ ดูดิสีชมพูทั้งหลายเนี่ยหนูจะชอบอะคุณผู้ชมเพราะว่าหนูมีเยอะนะสีชมพู สวยจริง <laughs> มาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้สวยมากสวยจริงๆ ดู อันนี้เป็นพญาขอมนะคะตอนนั้นน่ะหนูซื้อไว้นะแพงมากเลยหนูซื้อมาสูงประมาณ2ข้อนิ้วชี้นะหนูซื้อมาตอนนั้นนะ800นะคะ หนูซื้อมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ เนี่ยดูดิพอมาตอนนี้มันสวยมากดูดิแทงยอดออกมาอีกแล้ว ดูดิสวยมาก เขาชื่อว่าพญาขอมนะคะต้นนี้ทำไมถึงชอบเขาเพราะว่าพ่อแฟนน่ะเขาชื่อว่าขอมนะคะหนูก็เลยบอกแฟนบอกว่าเออนี่มันชื่อของพ่อเรานี่นะเราซื้อมาเก็บไว้เหอะอันนี้หนูไม่ขายนะแต่ว่าอีกหน่อยนึงหนูก็จะผ่าหัวแบ่งปันอยู่นะคะอันนี้ พญาขอมสวยมากอันนี้เป็นบอนเก่าแก่อีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะอันนี้น่าจะ หลายสิบปีแล้วนะบอนนี้นะ เขามีชื่อมาตั้งหลายสิบปีแล้วเป็นบอนเก่าแก่ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้เขาชื่อว่าพญาขอมดูดิเวลาเขา กัดสีมาแล้วเขาจะโตได้มากกว่านี้อีกนะคะใบเขาจะใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกนะเนี่ยพญาขอม4ใบค่ะกับอีก1หลอด สวยงามตามท้องเรื่องนะอันนี้ก็จะเป็นชายชนดูดิ โอ้ยกัดสีนี่สีชมพูหวานแววเลยดู กัดสีชมพูหวานแววเลยชายชน เอามาใส่ไว้ด้วยกันนะคะ นี่ดูดิ พญาขอมนะคะ อันนี้บอนเก่าแก่ที่น่าสะสมอีกบอนหนึ่งเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม ปกติเราก็จะได้ยินแต่บอนทั่วไปเนาะแต่พอเรามาเห็นบอนแบบนี้ที่มันมีชื่อแล้วเราไม่ค่อยได้เห็นตามท้องตลาดอย่างเงี้ย พอเรามามีบ้างอย่างเงี้ยมันก็เลยสุขใจอีกอย่างหนึ่งเนาะเนี่ยความสุขของคนเลี้ยงบอนสีคุณผู้ชม เวลาเห็นเขากัดสีเวลาเห็นเขาสวยๆแบบนี้เนาะ นี่ สวยมากพญาขอมนะคะเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันทำเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม อันนี้เหมือนกันอันนี้ไม่ได้เปิดให้ดูหรอกนะเพราะว่ามันแฝนมันเอาลงยาก นี่เขาผูกห้อยแฝนไว้ดูดิ ค่ะก็หลังจากที่พามาดูไอเดียดีๆนี้แล้วนะคะคนไหนจะเอาไปปรับใช้บ้างก็ได้นะคะคุณผู้ชม วิธีนี้ได้ผลแน่นอนค่ะแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะหนูมีพื้นที่ไม่เยอะแต่ว่าหนูก็ทำได้ค่ะข้างในเนี้ยตรงเนี้ยนะหนูก็มีเอามาตั้งไว้ตั้ง20กว่าต้นนะพื้นที่แค่นิดเดียวนะคะคุณผู้ชมไม่เปลืองพื้นที่ด้วยแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยค่ะคุณผู้ชมเดือนหนึ่งแทบจะไม่ลดเลยไม่เคยลดเลย 3-4 เดือนก็ยังอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่หนูเอามาวางไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าเรามาดูบ้างว่าแดดมันแรงไปไหมไอแหนที่อยู่ตรงเนี้ยมันเหลืองไหมสภาพน้ำยังอยู่ไหมแค่มาดูแค่ตรงนั้นเองนะคะง่ายๆนะคะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยหรืออยากจะดูบอนสีใหม่ๆนะคะก็เข้าไปดูในเพจ ขยันเที่ยวชาแนลเหมือนกันก็จะมีอัปเดตบอนสีให้ดูตลอดนะคะว่ามีบอนสีอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ